เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Marvel Future Revolution นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสกิลของเจ้า Spidey ที่แสนดีเพื่อนบ้านที่คุณต้องมีไว้ครอบครองนั่นเองนะครับผม ไปกันเลย ทำไมถึงต้องมาทำแนวนี้นะครับ เพราะว่า เกมนี้ครับเขาไม่มี ให้ดูสกิลก่อนที่จะเลือกตัวละครนะเนาะมีแบบดูเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามถ้ารีวิวตัวนี้เสร็จก็อาจจะรีวิวตัวอื่นด้วยเป็นของแถมไปนะครับผม โอเค โอเค น่ารักดีเนาะโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Hero Skill มาอธิบายสกิลกันก่อนนะครับ สกิลเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 สกิลแรกนะครับผม แล้วก็อีก 4 สกิลรอปลดล็อก 2 สกิลที่เหลือคือ 1 โจมตีทั่วไปกับอีกอันหนึ่งคือท่าไม้ตายนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ได้ทั้งหมด ตอนเอาไปสู้เนี่ย 5 สกิลด้วยกัน ก็คือสามารถเลือกได้ 5 สกิลจาก 8 สกิลที่มีนะครับผม มารีวิวกันดีกว่าว่าสกิลไหนน่าใช้นะครับ สกิลที่ 1 Spider Sense Combat นะครับ จากที่อ่านดูแล้วก็คือหมุนตัวกลางอากาศโจมตีศัตรู สร้างความเสียหายจำนวนหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่นี้เลยนะครับ สกิลนี้ สกิลที่ 2 Web Shooter Mastery อันนี้น่าสนใจครับ อันนี้เขาบอกว่าจะยิงใยแมงมุมซ้อนไปที่เป้าหมายนะครับ ถ้าเข้าเป้าเต็มครบจำนวนสูงสุดเนี่ย ก็จะลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรู 30 เซนลดอัตราแม่นยำ 15% นานถึง 7 วินาที และติดสถานะรังไหมถึง 4 วินาทีเลยนะครับ และไม่ได้แค่ลดเฉยๆนะ เขาทำความเสียหายด้วยนะครับผม โจมตีได้สูงสุด 9 คน ถ้าเท่าที่เข้าใจเนี่ย ลองสังเกตดูตรงที่เขายิงเข้าไปนะ สไปดี้ยิงไป น่าจะมี 9 นัดพอดีมั้งนะครับ ก็คือถ้ายิงโดนคนเยอะๆเนี่ย สถานะที่ debuff ที่ลดไปหรือรังไหมเนี่ย ก็จะมีโอกาส วินาทีน้อยลงอัตราน้อยลงนั่นเองนะครับผม แต่ถ้ายิงโดนคนคนเดียวเลยหรือ 2-3 คนเนี่ย น่าจะได้ตามอัตราที่เขาบอกนั่นเองโอ้ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ สกิลเมื่อกี้ สกิลถัดมา Spider Swing ครับ ก็โจมตี ง่ายๆเลยนะครับ โหนไปแล้วก็โหนมา <laughs> ไม่มีอะไรนะครับผม โหนไปแล้วกลับมา Swing Kick อันนี้น่าสนใจอีกแล้ว นอกจากทำ damage ใส่ศัตรูพร้อมกับน็อกดาวน์ศัตรูก็คือตีศัตรูล้มลงนะครับผม ยังทำให้ ลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรู 30% และอัตราแม่นยำ 15% พร้อมรังไหม4วินาที โอ้ยเหมือนสกิลนี้เลย Web Shooter Mastery นะครับ ก็คือยิงใยออกไปเหมือนกันนะครับ แต่เป็นใยแมงมุมแบบพิเศษนะครับ แบบเบิ่มเลยทีเดียวเชียว 2 สกิลแล้วนะที่น่าสนใจเนาะ สกิลถัดมาครับผม อันนี้ Spider Lab นะครับใช้ใยแมงมุมดึงศัตรูจำนวนมากเข้ามาทำความเสียหายแล้วก็น็อกดาวน์ศัตรูที่โจมตีด้วยก็คือทำให้ศัตรูล้มลง ก็ตามสกิลนะครับ ตามแอนิเมชันเลยนะฮะดึงศัตรูเข้ามา แล้วก็ทำให้ศัตรูล้มลงต่อหน้าเรา เพื่อทำ combo ต่อเอง เก็บไว้ในใจก่อนนะครับ ต่อไป debuff อีกแล้ว แล้วก็มีรังไหมเหมือนเดิมเลย ลดความเร็วแล้วก็ลดอัตราแม่นยำนะครับ พร้อมกับรังไหมเหมือนกันเลยนะครับ นี่ชื่ออะไรเนี่ย Spider Grenade นะครับ น่าจะย่อมาจากระเบิดใยแมงมุมนั่นเองนะครับ อันนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ย เหมือนกับใยแมงมุมประดิษฐ์เลยนะครับ เนาะ Spider Grenade เนี่ย แต่ว่าวิธีการยิงต่างกัน อันนี้จะเป็นยิงย้อยแบบเป็น projectile นะครับ แต่ส่วน Spider ใยแมงมุมประดิษฐ์เนี่ย จะเป็นแบบด้านหน้าเลย ก็อยู่ที่สถานการณ์แล้วกันเนาะ มาดูกันต่อครับ Spider Bot กลุ่ม เฮ้ยอันนี้เริ่มเจ๋งนะฮะ อุ้ย เท่เท่ดูแอนิเมชันเท่จัด อันนี้นะครับผมจะปล่อย Spider Bot เป็นเวลาทั้งหมด 10 วินาที แล้วก็ให้ค่าโจมตีไป 18%ไปฝากไว้กับ Spider Bot นะครับผม คือเอาค่าโจมตีของเรา 18%เนี่ยไปใส่ใน Spider Bot ซึ่งถ้า Spider Bot ยิงใยเข้าเป้านะครับ ก็ทำให้ debuff เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่เป็นรังไหมนะครับ แค่ลดความเร็วเคลื่อนที่กับลดอัตราแม่นยำอ้าวแต่ในแอนิเมชันเหมือนมีรังไหมเลยเนาะอ๋อ สรุปมันเลื่อนได้ทุกคน ก็คือมีรังไหมเหมือนกันนะครับ อันนี้คืออันอื่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใยแมงมุมประดิษฐ์นะครับ ที่ทำให้เกิดรังไหมนะครับ หรือว่าจะเป็น Web Shooter Mastery ก็ตามนะ ก็คือเราต้องเล็งอะไรประมาณนี้เนาะ แต่จริงๆมันก็ auto aim ให้ก็คือเล็งให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้จะมีข้อดีอยู่อย่างก็คือแบบสมมุติเราโดนศัตรูโจมตีอยู่ใช่ป่ะ เราก็ปล่อย Spider Bot ยิงแทนเรา เราไม่ต้องเข้าไปโจมตีไง ประมาณนี้นะ ดีกว่าที่ผ่านมาคือประมาณนี้ ต่อไป Spider Bola นะครับ ตัวนี้ใช้ใยแมงมุมดึงสิ่งก่อสร้างออกมา ก็คือดึงถนนออกมา แล้วก็สร้างความเสียหายทำให้ศัตรูล้มลงนั่นเองนะ ก็โอ้โหอันนี้ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ น่าสนใจ ก็จาก 8 สกิลที่พูดมาเนี่ย ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะเลือก 1 เลย Web Shooter Mastery นะครับ เพราะว่าเอาไว้ทำ combo แล้วมันสามารถยิงกระจายได้หลายๆคนด้วยนะครับ ทำให้หลายๆคนอาจจะโดนหมด อาจจะไม่ต้องหวังผลที่จะสร้างรังไหมแต่หวังผลว่าโดนศัตรูหลายๆคนนะครับ อันที่ 2 คือใยแมงมุมประดิษฐ์ ก็คือสมมุติศัตรูมาใกล้ๆเราอยาก ทำให้ศัตรูกระจายออกนะครับ ก็อันนี้เลย debuff เหมือนกัน แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นไปข้างหลัง อันที่ 3 เนี่ย เราสามารถใช้ Spider Web ไม่ก็ Spider Grenade ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นผมก็น่าจะเป็น Spider Web แหละ แบบอยากทำ combo ก็ดึงศัตรูเข้ามานะครับผม อันที่ 4 Spider Bot ครับ อันนี้เวลาเราแบบโอ้ยเลือดจะหมดแล้วไม่ไหวนะฮะ ศัตรูตามมาเหลือตัวเดียวเหลือ 2 ตัวอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะให้ Spider Bot เนี่ยทำหน้าที่แทนที่เรา เราก็ไปเติมเลือดทำอะไรของเราไป และสุดท้าย Spider Bola นะฮะ อันนี้ต้องมีครับทุกคน เอาไว้ทำ damage หนักๆเลย อันอื่นเนี่ย damage แค่100 200 200อ่ะนะครับผม เนี่ย damage ไม่ค่อยหนักเลยฮะ แค่100 200 อันนี้คือเอาไว้โจมตีศัตรูแบบหนักๆ แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นไปด้วย อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ โจมตีทั่วไป จิ้ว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 นะฮะ ซึ่งโจมตีทั่วไปเนี่ย มันเล็งให้หมดเลย ไม่ว่าศัตรูจะอยู่ใกล้ไกลจะบินอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ และอันสุดท้ายอธิบายกันหน่อยไม่อธิบายไม่ได้เลยสกิลนี้นะครับ Ultimate ท่าไม้ตายของน้องสไปดี้เพื่อนบ้านที่แสนดีของเรานี่เอง อันนี้โอ้โหเขาจะสร้างใยแมงมุมปล่อยกระแสไฟฟ้าออกไปมอบความเสียหายถึง 980% ก็คือ 1,000% ก็คือ 10 เท่าของพลังโจมตีปกติอะทุกคน ในขณะที่ใยแมงมุมยังคงอยู่นะครับ ก็สร้างความเสียหายต่อเนื่องด้วย โอ้โห ก็คือปกติรังไหมเนี่ย มันจะ stun ศัตรูเฉยๆใช่ไหม แต่เนี่ยตอนที่เป็นรังไหมเห็นไหมมันจะมีสายฟ้านะฮะ ก็คือ สุดยอด และยังมีอีกสกิลหนึ่งนะครับ เมื่อศัตรูโดนช็อตเนี่ยเห็นไหม เนี่ยศัตรูโดนช็อตนะครับ เขาจะลดพลังโจมตีของศัตรู 25% นานถึง 7 วิเลยนะ โอ้โห โอ้ my god บอกเลยว่า Spider-Man เป็นสาย debuff นะครับทุกคนนะฮะ สุดจริงๆ โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคน สกิลก็บอกไปหมดแล้วนะครับ เลือก 5 อันจากที่ผมบอกนะ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอตัวไปเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเป็นตัวไหนต่อ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ Spider-Man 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 Hi ครับพี่ Iron Man ก็อย่าลืมนะครับ ไปดู trailer Spider-Man No Way Home ด้วยนะครับ น้อง Spidey ฝากมานะครับ วันนี้ก็ Spider-Man ขอลาตัวไปก่อนนะครับ กับหัวสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย